ขึ้นมา ช่วงสุดท้ายของ เส้นทางซึ่งชันค่อนข้าง มากหน่อย ต้องใช้กำลังกันเยอะ
สวดมนต์แล้วไม่ช่วยอะไรแล้วสวดมนต์
ใช้เกียร์ ต่ำสุดๆกันเลย รู้สึกว่าจะลงแล้วนะ
เนี่ยเต็มเลยมารออาหารอยู่ เห็นไหม
อืมเห็นที่นี่ไงเยอะเยอะแยะไปหมดเลย
เยอะแยะเลย มันเหมือนปลากระบอกเลย
เออ มันก็ปลาสร้อย คล้ายๆปลาสร้อย
นี่นะทาซานเขาอยู่บ้านอย่างนี้ นี่นี่นี่เขียนชื่อว่าบ้านทาซาน แต่ผมสงสัยตรงนั้นต้องโหนขึ้นไปนะ เพราะมันไม่มีบันไดจะให้ขึ้นแล้ว โน่นขึ้นไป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  นู่นบ้านรังรังของทาซานอยู่ข้างบนนี่ <laughs> เป็นรังเลย
นกอาจารย์
อืม